สวัสดีครับ พบกับ ผม เฮียโอ้ channel อีกเช่นเคยครับวันนี้พอดีไปเจอบ้านหลังหนึ่ง สวยๆครับพี่น้องครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับ หลังกระทัดรัดและก็ใส่งบประหยัดน้ำครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งรายละเอียดครับพี่น้องก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับผู้ให้ความอุปการะคุณครับ เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของผมครับก็ขอให้รวยๆด้วยครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปผมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ บ้านทรงโมเดิร์นที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับพี่น้องไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องไป สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมอ่าเฮียโอ้ channel ครับมื้อนี้ผ่านมาทำงานอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับบ้านอ่างศิลา ตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้ผ่านมาพอ อ่าบ้านหลังหนึ่งครับ เนี่ยมีลักษณะสวยงามครับแต่ผมเลย อ่าตัดสินใจขออนุญาต เจ้าของบ้านแล้วก็สร้างเพิ่นถ่ายให้พี่น้องได้เห็นครับบ้านหลังนี้อ่าเสาสูงเสาสูงห้าเมตรเด้อครับ แล้วก็ มีความกว้างความยาวอยู่ที่หกคูณเก้าเมตรครับด้านหน้าเพิ่นต่อออกมาอีก สี่เมตรสี่เมตรคูณหกเมตรครับด้านระเบียงครับ อ่าแล้วก็ ในส่วน อ่าตัวบ้านนี้ มีอยู่สองห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ อ่าบ้านหลังนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงบประหยัดเติบหนึ่งอยู่เด้อครับเพราะว่าเพิ่นซื้อของหมดแค่ อ่าสองแสนกว่าบาทในในยุคนี้ถือว่าถือว่าถูกนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่ง อ่าใน รายละเอียดข้างในบ้านครับ ว่าอันนั้นจั่งใด อ่าเพิ่นกำลังบุผนังอยู่ก็มีครับตอนนี้เพิ่นกำลังปูกระเบื้องอยู่ก็มีครับ อ่าแล้วด้านหน้านี่ ด้านหน้าเสาสองเสานี่เป็นเสา เสาเหล็กทั้งหมดครับเพราะว่าเพิ่น เพิ่นใส่เหล็ก อ่าเป็นตัวประดับเลยครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ ด้านหน้า ครับนี่นี่พ่อพ่อเราเป็นสร้างครับพ่อเราเป็นสร้างเอ่อเราออกแบบให้ว่าที่ลูกเขยได้เนาะครับแม่ <laughs> ครับหน้าต่างก็เมตรคูณเมตรครับทั้งทั้งข้างนี่มีอ่าสองช่องครับก็มีหน้าหน้าสิเป็นห้องนอนนะแม่แม่นบ่ครับตัวนี้เป็นห้องนอนครับพี่น้องแล้วก็ด้านหน้ามีมีอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง อ่าตรงระเบียงด้านหน้าครับ นี่ครับเพิ่นบุผนังครับ ซื้อ โอ้ครับเจ้าของเพิ่นอยู่อำเภอเดชครับ นี่ครับเป็นเฮ็ดระเบียงครับเป็นปูพื้น ปูพื้นบ่ได้หนาเลยครับแบบบางครับ ประมาณนิ้วหนึ่งครับความสูงประมาณนิ้วหนึ่ง ครับ นี่ครับจากนั้นนี่สี่เมตรครับ อ่าสี่เมตรคูณหกเมตรครับ ด้านข้าง เหยียบได้ปะครับ โอ้ยผมผมบ่เหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมเอา ประตูนี่เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ประตูบานเลื่อน ครับนี่ ครับเต็มเต็มบานเลยครับเป็นประตูบานไซส์เต็มบานครับ ข้างบนกันนี่ครับพี่น้องเสาสูงห้าเมตรครับ เสาสูงห้าเมตร อ่าพอเพิ่นบุผนังให้ อีกต่างหากครับ บุผนังแบบ โอเคเลยครับ นี่ใส่บัวพร้อม เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในบ้านครับ นี่ข้างในบ้านกับปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยครับ ข้างในบ้านปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็ ความกว้างของห้องก็ประมาณ สามเมตรคูณสามเมตรครับ อ่ามีมีสองห้องนะครับปูกระเบื้องด้วยสีขาวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ข้างในห้องครับ อุ้ยแบบน่าอยู่เลยครับพี่น้อง อ่ามีหน้าต่างสองบานคือบานด้านหน้าแล้วก็บานด้านข้างที่ผมสีเบิ่งมาหันครับ นี่ครับก็คือสร้างเพิ่นยังไม่ทันได้เก็บอุปกรณ์นะครับ เพราะบ้านยังไม่เสร็จนี่ครับวงกบ วงกบ อ่าใช้แบบพลาสติกครับ ใช้แบบพลาสติกครับวงกบ ส่วนอ่าประตูประตูนี่เป็นไม้อาร์ตเลยครับ สวยครับ อ่า ประมาณเมตรคูณสองเมตรครับเมตรคูณสองเมตรครับตัวนี้ อาจจะประมาณแปดสิบน่าจะน่าจะเป็นเมตรครับแล้วก็ อ่าอีกห้องหนึ่ง อ่าจะเป็น ห้องหนึ่งก็นี่ครับอุปกรณ์ เป็นออกแบบให้ สร้างเพิ่นออกแบบเองครับ อืม ด้านนั้นก็จะมีอ่าห้องนี้ก็จะมี หน้าต่างหนึ่งบานครับหน้าต่างหนึ่งบานแล้วก็ปูพื้นเรียบร้อยครับสร้างท่านได้เก็บอุปกรณ์ครับ ตอนนั้นท่านเสร็จครับ อืม แต่ต่อมาข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวครับห้องครัวนี่โอเคเลยครับพี่น้องอู้ในสไตล์ของผมเนี่ยมากแบบนี้นะ ครับต่อห้องครัวมาหน่อยๆครับประมาณ สามเมตรสามเมตรสี่เมตรประมาณสี่เมตรครับ นี่มันจะมันจะเป็นล็อกของมันครับแล้วอีก ในส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวนี้ อ่าอืม มีการเอ่อปู กระเบื้องในผนังนี่ครับ อ่า นี่ครับ ห้องน้ำน่าจะประมาณประมาณสองเมตร สองเมตรสองเมตรครึ่งนะครับสองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครับ นะครับ ประตูห้องน้ำประมาณ แปดสิบ ส่วนด้านบนอ่าโครงหลังคาบางส่วนใช้ซีลายครับด้านหลัง อันนี้ใส่ซีลายครับ ซีลาย เป็นตัวยิงครับ เนี่ยครับ นะครับโครงเหล็กด้านบนครับ เพิ่นซื้อของหมด สองแสนครับ สองแสนกว่าหน่อยๆครับถือในยุคนี้ถือว่าโอเคนะครับในช่วงของ ข้าวยากหมากแพงครับ พวกของอิหยังอ่ะค่อนข้างที่สิราคาแพงครับ แล้วก็ค่าสร้างก็แพงนำครับ แต่นี่เพิ่นก็เฮ็ดให้ ว่าที่ลูกเขยของเพิ่นครับ ส่วนด้านข้างด้านข้างนี่ก็ เมตรคูณเมตรครับนี่หน้าต่างมีสองคือกันครับหน้าต่างมีสองช่องคือกันครับ นี่ครับด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ เพิ่นเอาไว้ถ้าบุผนังนะครับตัวนี้ อ่าเพิ่นเพิ่นบ่ฉาบครับใส่บัวแล้วก็สิอ่าใส่ไม้ฝาเสื้อล่า อ่ายิงอัดเข้าไปเลยครับอ่าในในช่องพวกนี้ครับ นี่ครับด้านหลังข้างบนก็น่าจะเป็นไม้ฝาเชื้อรานะ ข้างบนเนี่ยครับ สวยครับพี่น้อง ยกพื้นขึ้นประมาณแค่ เอ่อหกสิบเซนครับนี่ ยกยกตรงนี้ขึ้นประมาณหกสิบเซน ครับ ตัวนี้ประมาณเอ่อ เกือบเมตรนะครับ แปดสิบเก้าสิบพุ่นละครับ นี่ครับภาพโดยรวมครับหลังคาตัดด้วยขอบสี อ่า ฝ้าครับ ตัดด้วยขอบสีฝ้าครับ หลังคาเป็น อ่าหลังคาสันไทยครับหลังคาเหล็กครับ ห่อแล้วบูผนังสวยเลยครับ ภาพโดยรวมก็สวยครับพี่น้อง ครับนี่คือภาพโดยรวมครับพี่น้องด้านหน้า อ่าสี่เมตรคูณหกเมตรครับตรงระเบียงครับแล้วก็ อ่า ในตัวบ้านก็จะมีหกเมตรคูณหกเมตรคูณเก้าเมตรครับ อ่าพื้นที่ใช้สอยก็ จะมีหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ อ่าในบ้านหลังเล็กกระทัดรัดครับ หลังนี้ใส่งบซื้อของประมาณสองแสนกว่าบาทครับ สวยมากเลยครับพี่น้องครับ ความสูงของเสาก็ห้าเมตรครับ นี่ครับปูพื้นเรียบร้อยครับงานตอนนี้ออกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ